สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำการใช้งานการสอนนะสร้าง AI ให้มันตีความรู้จำภาพได้ด้วยตัวเราเองนะ พวกเราเนี่ยนะครับ โดยที่ไม่ต้องรู้ programming เลยนะ ไม่ต้องเขียน coding เลยนะครับ ก็มีเว็บที่ให้บริการฟรี เหมือนที่เห็นอยู่บนจอเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะทายว่าเป็น marshmallow หรือไม่ใช่ marshmallow เนาะนะครับ เอาภาพใส่เข้าไปนะถ้าภาพหน้าเรานะครับ ตุ๊กตาหมีหรือ marshmallow ได้แล้วแต่นะครับ ก็ถ้าสนใจเนี่ยนะครับ ท่านคุณเข้าไปที่นี่นะครับ Teachable Machine นะบนจอนะครับเว็บ URL เนี่ยเว็บไซต์เนี่ยนะครับ ก็เป็นของ Google ที่ develop พัฒนาให้เราได้ใช้ฟรีเลยนะครับ ไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายนะฮะก็ขออนุญาตปิดนะครับ แล้วก็ปิดอันนี้นะครับโอเค ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ <coughs> นี้นะครับ ก็ผมก็จะ get started นะครับ ก่อนอื่นมันจะมีทั้งให้เลือกทั้งแบบเป็นภาพนะ เสียงแล้วก็ท่าทางนะครับ ทางขวามือที่เขาทำเป็นปกติทำเป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราจะคลิปนี้นะฮะ เราก็จะสอนเฉพาะภาพก่อนนะฮะสอนเฉพาะภาพก่อนนะ ก็ get started กดที่ปุ่มนี้นะครับ <coughs> มันก็จะมีให้เลือกนะ image นะครับ audio หรือว่าท่าทางเราเลือกแค่ image ก่อนนะครับ มีซ้ายกับขวานะ ขวามือเนี่ยถ้าคุณเลือกมันก็จะเป็นถูกออกแบบมาให้ AI โมเดลที่คุณสอนมันเสร็จ มันจะตัวเล็กนะครับ แล้วก็เหมาะเอาไปใช้ในพวกอุปกรณ์เล็กๆนะครับ พวกโทรศัพท์มือถือ หรือว่าพวกอุปกรณ์ IoT ทั้งหลายนะครับ หรือถ้าทางซ้ายมือก็จะใหญ่หน่อยนะครับ สามารถเอาไปรันผ่านเว็บรันบน PC ได้นะ ขนาดภาพก็ 200 พิกเซลนะครับ ประมาณนี้นะครับหรือ 96 พิกเซลกรณีภาพเล็กกรณีใช้ในอุปกรณ์เล็กๆนะฮะ <coughs> เราเอาเลือกซ้ายมือก่อนนะครับ เอาแบบธรรมดาปกติส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเห็น 2 อันนะ คือคลาส1กับคลาส2 2 กล่อง แล้วก็มี train model อันกลางนี้ แล้วก็อันสุดท้ายคือ preview ความหมายก็คือนะฮะ ไอ้เจ้าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัว predict ถ้ามีภาพเข้ามาเนาะ แต่ก่อนจะทำอย่างนั้นได้ต้อง train model ถูกไหมครับ โมเดล train ได้ยังไงต้องมี Data ให้ AI มันนะครับ AI model ต้องมี Data มาจากไหน คลาส1กับคลาส2หรือคุณจะเพิ่มคลาสอีกก็ได้เป็นคลาส3คลาสแปลว่าอะไรนะครับ ก็เช่นหน้านะชื่อผมนะ มนศักดิ์ก็คือหน้าผมผมตั้งชื่ออย่างนี้นะ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับจะ A B C ได้หมดนะครับ <coughs> ตั้งเพื่อให้สื่อเข้าใจนะครับ แล้วก็คลาส2ผมจะนี่นะครับ ก็จะเป็นปากกานะไฮไลท์นะนะครับ H I G H T L I G H T นะไฮไลท์นะครับ แล้วก็คลาส3เนี่ยผมก็จะเป็นหน้าผมเองที่ใส่หน้ากากเนาะนะครับ ก็เป็นมนศักดิ์นะครับ plus mask นะครับนี่โอเคไหม <coughs> คลาส3เอาอะไรอีก เอาอีกสักคลาสไหมหนังสือนะ book นะฮะหนังสือเดี๋ยวผมจะมีหนังสือสอนให้มันด้วยนะโอเคเรามี4คลาสนะครับ คุณก็มาเริ่มจากคลาสแรกนะครับ ก็คือหน้าผมเองนะครับ อ่ะแล้วก็กดที่ปุ่มเว็บแคมนี้นะครับหรือคุณจะอัปโหลดภาพถ้าคุณมีภาพอยู่แล้วเนาะก็เลือกอัปโหลดไฟล์เข้าไปเนาะมีภาพเล็กๆแต่ต้องมีภาพเยอะนะเพราะต้องสอน AI อาจจะสัก100ภาพเนี่ยนะครับก็แต่ว่าผมจะ capture จากเว็บแคมเพื่อให้ง่ายเดี๋ยวดูนะผมกดเว็บแคมปุ๊บนะฮะก็เปิดกล้อง ตอนนี้ก็ใช้เว็บแคมของโน้ตบุ๊กนะฮะ ให้ hold to record ก็คือหมายความว่ากดปุ่มนะแล้วก็ค้างเอาไว้เอาเมาส์คลิกค้างไว้มันก็จะแคปภาพปั๊บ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 ไปนะผมก็จึ๊ก เห็นไหมฮะภาพผมก็เข้าไปเต็มเลยเห็นไหมอย่างรวดเร็วนะครับ นี่คือมนศักดิ์แบบไม่มีหน้ากากนะครับเดี๋ยวลองข้ามมาข้างล่างเอามนศักดิ์แบบมีหน้ากากนะครับ นะ ก็แบบมีหน้ากากนะฮะเว็บแคมเหมือนกันนะแล้วก็โฮนะครับ ปุ๊บ เราสามารถที่จะหันหน้าไปมาได้หลายมุมด้วยนะครับเพื่อให้มันเรียนรู้ในหลายๆแบบโอเคไหมครับ ส่วนหน้าข้างบนนะครับก็จะยิ้มด้วยไม่ยิ้มแล้วแต่หน้าเบื้องหน้าเศร้าเพื่อให้มีความหลากหลายเนาะนะครับตอนในที่นี้ผมต้องการแยกแยะระหว่างหน้าแบบมีหน้ากากกับไม่มีหน้ากากเนาะนะครับนี้อ่ะเสร็จนะครับ ปากกาซะหน่อยนะฮะ ไฮไลท์ใช่ไหมปากกานี่นะครับก็เอาไปใส่ให้มันใกล้ๆเนาะผมก็เอาหน้าออกซะหน่อยหนึ่งนะครับอ่ะ นะฮะ ปึ๊บ นะฮะพอละนะครับก็เป็นปากกานะครับถัดไปนะฮะเอาอีกสักคลาสหนึ่งนะครับก็ เป็นตรงนี้หนังสือนะครับนี่นะครับก็ให้มันดูหนังสือซะหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้มันแยกแยะนะครับว่าระหว่างหนังสือนะครับ โอเคนะครับ เอาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคได้เป็น100รูปแล้วนะครับ เราก็จะได้4คลาสนะครับ1หนังสือมนศักดิ์ที่มีหน้ากากปากกาไฮไลท์แล้วก็มนศักดิ์ที่ไม่มีหน้ากากถ้าคุณมีหน้าของเพื่อนคุณก็เอาหน้าของเพื่อนเข้ามาได้นะครับก็ add class ตรงนี้นะครับ ได้อีกตอนนี้ผมพอแล้วนะครับผมก็สั่ง เห็นไหม Data มันมีเส้นโยงเห็นไหมครับโยงมาที่ train model นี้นะครับผมก็เลือก train กดที่ปุ่ม train model นะ มันบอกโปรดรอสักครู่หนึ่ง นะฮะโปรดรอสักครู่หนึ่งนะครับก็อย่า switch tab นะฮะอย่าปิดแท็บ you must leave this tab open to train your model รับทราบนะฮะเสร็จแล้ว นะฮะอะไรจะไวปานนั้นนะครับอะไรจะไวปานนั้น หน้าในนี้คือหน้าที่จับจากเว็บแคมของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะฮะส่วนหน้าผมในคลิปไลฟ์เนี่ยหน้าเนี้ยนะฮะก็คือจากอีกกล้องหนึ่งนะเห็นไหมฮะตอนนี้เรามี2กล้องนะครับโอเค ผม train โมเดลสร้างโมเดลเสร็จแล้วที่เอาไว้ predict นะฮะตอนนี้เนี่ย predict คือทำนายเป็นอะไรภาพนี้คืออะไรนะครับ ก็ตอนนี้ผมเป็นหน้านี้นะฮะอยู่ที่เว็บแคมไหมมันทำนายเป็น Monsak เห็นไหมครับ ชัดเจนนะเนี่ยไม่เดาอย่าง100%เลยเห็นไหมครับ เราจะลองใส่หน้ากากดูซะมันควรจะต้องตอบสีม่วงข้างล่างนี้นะก็คือ Monsak with mask นะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมเป็นสีม่วง100%ข้างล่างนะเห็นไหมครับเอาออก เอาเข้านะฮะออกเข้าเห็นไหมฮะ100%เลยนะ ทีนี้เราลองปิดหน้า แบบนี้ดูสิ เห็นไหมครับยังเดาว่าเป็น อันที่สองอยู่นะครับแต่ว่าเราเปลี่ยนสีหน้ากากเห็นไหมครับเปลี่ยนสีหน้ากากเนาะมันก็เลยมี error คือพยายามจะเดาว่าเป็นเบอร์หนึ่งอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับเพราะสีมันคนละสีนะหน้ากากเห็นไหมฮะเข้าใจไหมว่า AI มันคิดยังไงเนาะนะครับมันเริ่มมีความมั่นใจลดลงเห็นไหมฮะความมั่นใจลดลงนะครับ อ่ะปากกานะ ปุ๊บ ยังไม่ยอมเห็นไหมเพราะมีหน้าผมอยู่เห็นไหมครับผมจะเอาหน้าผมออกนะ มันเริ่มเดาเป็นมันควรต้องเดาเป็นอันที่สองนะคือไฮไลท์ เห็นไหมเอ่ยนะฮะสี100%เลยนะเป็นปากกาไฮไลท์นะเห็นไหมครับทำยังไงก็ยังเป็นปากกาปุ๊บเอาหน้าเข้ามาหน้ามาอืดเห็นไหมฮะ ก็กลับมานะครับโอเคแล้วก็หนังสือเนาะดูนะครับ อ่ะ ปุ๊บ book เห็นไหมครับเป็นหนังสืออยู่เห็นไหมครับ นี่พอเป็นอย่างนี้นึกว่าเป็นปากกาเห็นไหมเพราะมันแบนเห็นไหมมันแบน เป็นปากกาเอาแบบไม่มีหน้าปกตอบอะไรยังตอบหนังสือนะฮะเพราะหน้าตาท่าทางมันคล้ายๆหนังสือเห็นไหมครับแต่เริ่มงงๆเป็นไฮไลท์เห็นไหมครับ มีสีส้มเพราะสีมันส้มเยอะเหมือนปากกาเมื่อกี้นะครับโอเคไหมพอแบนนี้ตอบว่าเป็นปากกานะเพราะมันแบนเหมือนกันโอเคไหม พอจะเข้าใจ การสอน AI แล้วเนี่ยเสร็จแล้วนะครับผมได้ AI ตัวหนึ่งที่สามารถจะแยกแยะภาพแบบ automatic ได้อัตโนมัติได้แล้วเนาะ คุณจะเอาไปใช้ยังไงนะครับก็ export model นะครับจะอยู่บนนี้เล่นก็ได้นะ export model นะครับสำหรับคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์หรืออยากจะไปใช้นะโค้ดไม่ยากเลยนะครับก็ URL จะเป็นตรงนี้นะครับถ้าคุณจะอัปโหลด นะอัปโหลดตัว AI model เนี่ยขึ้นไปที่ Cloud ของ Google นะฮะก็คือไม่มีเซิร์ฟเวอร์ไม่อยาก host ไม่อยากตั้งเซิร์ฟเวอร์เองคุณอัปโหลดจะได้ URL ตัวนี้นะครับเอาตัวนี้ไปใช้นะกดเลือก Upload Shareable นะครับแล้วก็สั่ง Upload my model โมเดลที่สอน AI โมเดลที่สอนไว้ที่มันฉลาดเมื่อกี้จะถูกอัปโหลดขึ้นไปที่เซิร์ฟเวอร์ของ Google เนาะแล้วก็เพื่อเอาไว้ใช้ predict ไว้ทำนายได้นะครับ แล้วคุณก็ต้องไปเขียนโปรแกรมว่า ยิงภาพเข้าไปให้ไอ AI ไอ URL เนี่ย API ตัวเนี้ยนะครับที่อยู่ที่ Google แล้วนะที่อัพขึ้นไปเนี่ยมันตอบกลับมาว่าเป็นภาพอะไรนะตอนนี้เราถ้าคุณต้องการเลือกวิธีนั้นก็อัปโหลดนะครับก็จะได้ URL นี้ออกมาแล้วก็บอกวิธีใช้ตอนไปเรียกใช้นี่นะครับก็ถ้าเป็น JavaScript ถ้าเป็น p5.js นะแล้วแต่มี 2 แบบถ้าเป็น JavaScript คือคุณไปเขียนเว็บอีกเว็บหนึ่ง หน้าเว็บเพจง่ายๆหนึ่งหน้าแล้วก็เอาโค้ดเนี่ยไปฝังนะในหน้าเว็บเพจ มันก็จะเรียกนะครับโอเคไหมวิธีเรียกใช้ผมไม่ลง detail นะ ถ้าเป็นโปรแกรมเมอร์ก็จะเข้าใจนะครับเนี่ยก็จะไปเรียกคลาสนะครับ ตรงนี้นี่นะฮะ predict นะครับ เอา webcam.canvas ใส่เข้าไปเนาะคือเอาภาพใส่เข้าไปเป็น API เนาะจะตอบกลับมาเป็น prediction แล้วคุณเอา prediction มาใช้นะครับโอเคไหมเอา prediction มาใช้ตัวใหญ่พอไหมครับนะฮะ model.predict เอา prediction มาใช้เนาะนะฮะก็คือยิงภาพไปมี API ที่เราอัปโหลดไปที่ Google มันจะตอบกลับมานะก็กดอัปโหลดซะ มันก็จะไปอยู่ที่ Google ตอนนี้ยังไม่ไปนะ โมเดลยังอยู่ที่ผม หรือจะอีกวิธีคือ TensorFlow นะ นี่ก็เทคนิคมากขึ้นนะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ทำงานด้าน Machine Learning ของ Google นะ ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะ เป็นพวกภาษา Keras อะไรของเขาเนี่ยนะครับ แล้วแต่นะ อีก 3 แบบนะครับ ก็ทำได้นะครับ ก็แล้วแต่คุณเอาไว้เล่นนะครับ ก็เอาละครับ เราก็มีในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราทำความเข้าใจทำความรู้จัก AI แบบสร้างแบบง่ายๆจากที่บ้านได้นะให้รู้จำภาพ คราวหน้าเราก็จะมาดูเรื่องอื่นอีกนะครับ ผมก็จะมาแชร์เรื่อยๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ